ถ้าไม่สังเกตเราก็จะมองเขาเหมือนว่าเขาเป็นกอดอกไม้นะคะ ลักษณะลำต้นใบกิ่งก้านก็จะหยิกๆหยักๆหน่อยนะคะ แต่ว่าด้วยความรสชาติกลิ่นนี้คือเหมือนคะน้าของบ้านเราเลยค่ะ โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลย ได้คะน้าอวบๆสวยๆส่งลูกค้า ดีใจมาก โอ้ย สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้ย ยอดค่ะ สุดยอดเลย จริงๆแล้วมีเยอะมากกว่า 10 กิโลนะคะ ข้างเกาะนี้นะคะ ถ้าเก็บหมดจริงๆก็อยู่ประมาณ 40 ถึง 50 กิโลได้นะคะ กิโลกรัมนะคะ นะคะ อีกสองกอทางโน้น ในรูปวิดีโออาจจะเหมือนเขากอเล็ก แต่จริงๆไม่เล็กเลยค่ะ นี่นะคะ นี่อีกกอหนึ่งก็อยู่ติดกับชายน้ำชายทะเลเลยนะคะ นี่ ดูกันชัดๆเต็มๆค่ะ คะน้าทะเลสวีเดนนะคะ สดใหม่สะอาดมากๆนะคะ ผัก ekologisk นะคะ เตรียมพร้อมทุกออเดอร์ค่ะ เก็บได้เฉพาะสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากสัปดาห์นี้ไปนะคะ ช่อดอกก็จะใหญ่แมลงก็จะเริ่มลงนะคะ ในราคากิโลกรัมละ 300 โครนนะคะ อย่าบอกว่าแพงนะคะ ถ้าแพงก็ต้องหาเก็บเองนะคะ สวัสดีค่ะ อย่ามองข้ามรายได้เสริมนะคะ ผักคะน้าทะเลสวีเดนนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็น ekologis นะคะ สามารถเก็บไปทำได้หลากหลายเมนูนะคะ แล้วก็เป็นผักที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เก็บขายเป็นรายได้เสริมได้นะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังห้ามเก็บในเขตอุทยานนะคะ